ผู้ชมคะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่เชียงแสนจังหวัดเชียงรายเขาพยายามจะสกัดกั้นคนที่จะหลบหนีเข้าเมืองค่ะแต่ปรากฏว่าระหว่างที่ไปสกัดกั้นชายต้องสงสัยหลบหนีไปได้แต่ก็ทำให้สัมภาระตกลงแล้วก็พบปืนแล้วก็เครื่องกระสุนอยู่ภายในนั้นค่ะ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตรวจอาวุธปืน เอ็ม สิบหก พร้อมเครื่องกระสุนซึ่งถูกทิ้งไว้ใต้ต้นไม้บริเวณท่าเรือบ้านป่าสักหางเวียงหมู่ที่เก้าตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ เจ้าหน้าที่ไปออกตรวจเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอเชียงแสนก็ไปพบชายคนหนึ่งขับขี่จักรยานยนต์ขนาดใหญ่อยู่ที่ท่าเรือนะคะพอเจ้าหน้าที่เข้าไปสอบถามปรากฏว่าเขาก็ขี่รถหนีออกไปเจ้าหน้าที่พยายามจะขัดขวางแต่ก็อาศัยความเร็วหลบหนีไปได้ค่ะ การตรวจสอบกล่องกระดาษที่ตกอยู่ที่ท่าเรือก็พบอาวุธปืน เอ็ม สิบหก นะคะพร้อมกับซองบรรจุกระสุนขนาด สามสิบ นัด มีหมวกหนึ่งใบตกอยู่ด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดไว้เป็นของกลางเตรียมจะขยายผลหาตัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ